นี้มีประโยคภาษาไทยมาฝากแฟนๆด้วยไหมครับผมโชว์ให้ดูหน่อยครับ
그리고 이번에 태국어는 준비하신 게 있으신지?
아, 배웠어요. 배웠는데 <clears throat>
เรียนภาษาไทยมาค่ะ ครั้งนี้เรียนภาษาไทยมาเพิ่มเป็นคำใหม่นะคะ
ใช้ชีวิตที่ชอบ 아,
กับ
กับ 아, 뭐였더라?
สุขภาพ
สุขภาพใช่
ที่ใช่
สุขภาพที่ใช่ 아,
다시 한번 ใช้ชีวิตที่ชอบกับสุขภาพที่ใช่
ใช้ชีวิตที่ชอบ 아, กับสุขภาพที่ใช่ 아, 네. 어제 이거 하느라고 아주 그냥 아, 열심히 했습니다.
เพราะว่าคำนี้เป็นคำที่ต้องใช้ในการถ่ายครับก็คือตั้งใจจำมามากๆเลย
โอเคครับสุดยอดเลยครับผมแล้วก็